สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับ Anews Time วันจันทร์ที่ 3 เมษายน 2566 นะครับ 15:35 น.โดยประมาณครับ วันนี้มาสรุปข่าวสารเกี่ยวกับมาตรการ ลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ โดยเฉพาะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับ ช่วงเวลา 15 นาฬิกาของวันนี้ทางด้านเพจ Facebook กระทรวงการคลังนะครับ มีการเผยแพร่ ประกาศข่าวจากโฆษกกระทรวงการคลังออกมานะครับ หลักๆก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้ามากนะครับ นอกจากแจ้งยอดของผู้ใช้สิทธิ์ แนะนำผู้ที่ยืนยันตัวตน แล้วก็แนะนำการลงทะเบียนน้ำไฟ เดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดกันนะครับ แล้วก็ ที่แอดมินติดค้างไว้ตั้งแต่เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนื่องจากเป็นวันหยุดราชการนะครับ วันนี้วันจันทร์ก็ไล่โทรศัพท์ สอบถามให้กับท่านผู้ชมเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของ 1. ค่าก๊าซหุงต้มที่มีท่านผู้ชมแจ้งเข้ามาว่าทำไมไปใช้สิทธิ์แล้วยังได้แค่ 80 บาท 2. เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาท จะได้หรือไม่ได้นะครับ วันนี้มีคำตอบให้รวมถึงท่านที่ ลืมรหัส จำรหัสไม่ได้ อันเดียวกันไหม <laughs> นะครับ ลืมรหัสกับจำรหัสไม่ได้ หรือไม่รู้ว่าธนาคารเขาบอกนะครับ ก็เดี๋ยวมีคำแนะนำรวมถึงท่านที่อยากจะเปลี่ยนนะอยากจะเปลี่ยนรหัสผ่าน สามารถกระทำได้หรือเปล่า วันนี้ผมโทรสายตรงกับหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องนำข้อมูลมาฝากท่านผู้ชมด้วย ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกับสินค้าของทางช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดสีขาวนะครับ Anews Time ด้านหน้าเมื่อวานนี้แอดมินใส่โชว์ไปแล้วนะครับ สกรีน อกด้านซ้ายคำว่า Anews Time และด้านหลังก็มีข้อความว่าข่าวเพื่อประชาชน Anews Time นะครับ หนึ่งตัวเพียงแค่ 159 บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนแก้วน้ำก็จะมีโลโก้ของช่อง Anews Time แล้วก็รูป ของแอดมินเป็นรูปสเก็ตภาพวาดนะครับ อันนี้ราคา 189 บาท แต่ช่วงนี้เพื่อแฟนช่องข่าวนะครับ โปรโมชั่นสงกรานต์ถึงวันที่ 15 เมษายนนะครับ ลดเหลือเพียงแค่ใบละ 169 บาท สกรีนชื่อท่านผู้ชมได้ฟรีด้วยนะครับสกรีนชื่อหรือรูปแอดมินไม่เอาจะใส่รูปท่านผู้ชมก็ได้เช่นเดียวกัน ฟรีทั้งหมดเลยนะครับ เอาไปฝาก เพื่อนๆก็ได้ ไปฝากญาติพี่น้องไปของขวัญก็ได้เช่นเดียวกันอ่ะฝากไว้ด้วย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ช่องทางในการติดต่อสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ อันดับแรกไปเริ่มกันที่ข่าวสารจากโฆษกกระทรวงการคลังกันก่อนเลยนะครับ ทางด้านนายพรชัยธีระเวชนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกคลังมีการเปิดเผยข้อมูลออกมานะครับ ในช่วงเวลา 15 ขออภัย คือข่าวนี้ลงโพสต์ในเพจ Facebook คลังนะครับ กระทรวงการคลังเวลา 15 นาฬิกาบ่าย 3 โมง แต่ข้อมูลที่เอามาแจ้งเนี่ยเป็นข้อมูลณเวลา 13 นาฬิกาหรือบ่ายโมงของวันนี้นะครับ ก็จำนวนตัวเลขนะครับ ผู้ที่ใช้สิทธิ์ไปแล้วเนี่ย 6,640,000 นะครับ เลขถ้วนๆนะ 6,640,000 ราย ก็มีเงินทุนหมุนเวียนในระบบ 990.17 ล้านบาทนะครับก็สามารถ ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้นะครับกับร้านธงฟ้าและร้านค้าที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด ส่วนข้อมูลของผู้ที่ยืนยันตัวตนนะครับอันนี้เป็นยอดรวมเนาะคนที่ยืนยันตัวตนสำเร็จเนี่ย ตอนนี้ยอดก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 12.9 นะครับจากเมื่อวันที่ 26 12.5 นะครับ คนที่ยืนยันตัวตนหลังวันที่ 26 มีนาคมนะครับยืนยันตัวตนสำเร็จหลังวันที่ 26 มีนาคมท่านต้องรอใช้สิทธิ์ในเดือนพฤษภาคมนะครับเพราะว่า ใช้สิทธิ์ไม่ทัน ตามที่กระทรวงการคลังกำหนดนะครับ แล้วการยืนยันตัวตนนะครับยังสามารถยืนยันตัวตนได้อย่างต่อเนื่องนะครับนำบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดที่ยังไม่หมดอายุนะครับติดต่อยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทยออมสินหรือธกส.สาขาใกล้บ้านนะครับหรือไม่ใกล้บ้านเดินทางไปธุระต่างจังหวัดก็เดินเข้าไปเลยนะครับเพราะว่าไม่มีข้อจำกัดในการ กำหนดเขต ในการใช้สิทธิ์คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่เนี่ยท่านผู้ชมเดินทางไปจังหวัดไหนใช้ได้ทั่วประเทศนะครับในทุกๆวงเงินที่ท่านมีสิทธิ์ นะครับอันนี้แจ้งให้ทราบยืนยันตัวตนยังได้ตลอดนะครับ ออมสินกับธกส.เนี่ยรับยืนยันตัวตน180วันก็คิดว่าน่าจะถึงจนถึงช่วงปลายเดือนสิงหาคม นะครับนับตั้งแต่วันที่1มีนานับไป180วันส่วนธนาคารกรุงไทยยืนยันได้ตลอดยังไม่มีวันสิ้นสุดครับ แจ้งให้ทราบ มีปัญหาเรื่องของการยืนยันตัวตนไม่ผ่านนะครับการสแกนใบหน้าการเปรียบเทียบใบหน้าในบัตรประชาชนกับตัวจริงของเราเนี่ยนะครับหากมีปัญหาไปทำแล้วมันไม่ผ่านเช็คในเว็บแล้วยังขึ้น2เขียวอยู่อันสุดท้ายเนี่ยการยืนยันตัวตนด้วย eKYC ยังสีเทาบ้างสีแดงกากบาทบ้าง 2-3 วันยังไม่เขียวให้ท่านกลับไปที่ธนาคารเดิมนะครับหรือกลับไปที่ ออมสินธกส.แล้วยังทำไม่ได้ท่านก็อาจจะต้องไปติดต่อที่ที่ว่าการอำเภอทุกแห่งทั่วประเทศสำนักงานเขตทั้ง50เขตที่ว่าการเมืองพัทยาศาลาว่าการเมืองพัทยานะครับเพื่ออาจจะต้องมีการทำบัตรประจำตัวประชาชนใหม่นะครับแล้วก็ ให้ไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยนะครับหากว่าไปออมสินธกส.หลายครั้ง 2-3 ครั้งแล้วไม่ได้เนี่ยให้ท่านเปลี่ยนไปที่ธนาคารกรุงไทยแทนนะครับเพราะว่ากรุงไทยเป็นผู้ที่ รับเหมาพัฒนาระบบในการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับ การลงทะเบียนค่าน้ำค่าไฟก็เช่นเดียวกันนะครับ1ครัวเรือน1สิทธิ์1รหัสบ้านนะครับอันนี้คือเงื่อนไขที่กระทรวงการคลังกำหนดเอาไว้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ค่าน้ำเนี่ยนะครับค่าน้ำถ้าใครลงทะเบียนสำเร็จหลังวันที่ 25 มีนาคมนะครับเฉพาะค่าน้ำนะการไฟฟ้าการประปานครหลวงการประปาส่วนภูมิภาค ใครที่ลงทะเบียน หลังวันที่ 25 มีนาคมเวลา 17 นาฬิกาคือหลังจากนั้นอาจจะเป็นวันที่ 25 แต่เวลา 18 นาฬิกาแบบนี้เพราะว่าการลงทะเบียนน้ำไฟเนี่ยท่านลงทะเบียนได้ตลอด 24 ชั่วโมงใช่ไหมครับ แต่ถ้าค่าน้ำท่านลงทะเบียนเกินนะเกินวันที่ 25 เวลา 17 นาฬิกา ท่านก็จะ ไม่ทันในรอบบิลใบแจ้งหนี้ค่าน้ำเดือนเมษาท่านต้องไปรอรอบเดือนพฤษภา นะครับส่วนค่าไฟการไฟฟ้านครหลวงกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคยังได้จนถึงวันที่8เมษายนนะครับเวลา 17 นาฬิกาส่วนกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือได้ถึงวันที่ 20 เมษายนเวลา 17 นาฬิกาถ้าเกินวันและเวลาที่ผมแจ้งเมื่อสักครู่ ท่านก็จะไม่ได้สิทธิ์ในรอบเดือนเมษาท่านก็ต้องรอรอบมิถุนาพฤษภามิถุนาเป็นต้นไปนะครับ อันนี้คือเรื่องของการลงทะเบียน ส่วนรอบบิลใบแจ้งหนี้ค่าน้ำค่าไฟนะครับในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมนะ ก็จะได้รับในรอบบิลใบแจ้งหนี้เดือนมีนาคม 66 เป็นเดือนสุดท้าย แล้วท่านต้องนำใบ บิลค่าน้ำค่าไฟของเดือนมีนานะครับไปชำระที่การไฟฟ้าการประปาไม่เกิน 30 เมษายน 66 นะครับแล้วท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือในช่วงเดือนพฤษภาคมภายในเดือนพฤษภาคมนะครับนี่คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเก่านะครับ แล้วก็แถมข้อมูลนิดนึงนะครับจากกระทรวงการคลังเมื่อวันก่อนเผื่อท่านใดที่ ยังไม่ได้ดูหรืออาจจะยังจำไม่ได้ก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมนะครับบางท่านโทรไปถาม ในเบอร์ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ 021092345 ปรากฏว่าในวงเงินรูดซื้อสินค้าเนี่ยมันมีเงินเข้ามา 200-300 บาทนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปตกใจนะครับไอ้วงเงินในบัตรสวัสดิการเนี่ยมันเป็นมาตั้งแต่นู่นโครงการเราชนะนู่น นะครับไม่รู้เงินอะไรเข้ามาไม่มีใช้ไม่ได้แต่มีวงเงินเข้ามาโทรเช็คเนี่ยมีวงเงินเข้ามา อันนี้ก็ฝากไปถึงกรมบัญชีกลางฝากไปถึงกระทรวงการคลังด้วยนะครับ คือยอดเงินวงเงินอันไหนที่ มันไม่มี ต่อเนื่องหรือว่ามันสิ้นสุดไปแล้วเนี่ยผมว่าระบบมันก็ควรจะตัดไม่ควรจะมีตัวเลข หรือว่ามียอดแสดงในการโทรศัพท์แจ้งไปเพราะว่าประชาชนเนี่ยจะกลายเป็นว่าสร้างความตื่นตระหนกให้กับพี่น้องประชาชนแทน นะครับหลายโครงการเป็นมาตั้งแต่ช่วง ปี 64 ต้นปี 65 ก็เป็นนะครับเงินไม่ คือโครงการเนี่ยสิ้นสุดแต่มันมีวงเงินเข้ามานะครับอันนี้ก็แจ้งให้ทราบว่าวงเงินรูดซื้อสินค้านะบัตรสวัสดิการรัฐเดิมนะครับวงเงินรูดซื้อสินค้าวงเงินค่าก๊าซหุงต้ม45 บาทวงเงินค่าโดยสารอย่างละ500 บาทอันนี้ ใช้ไม่ได้แล้วนะในบัตรสวัสดิการเก่านะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมใช้ได้เพียงแค่วงเงินที่ยังตกค้างอยู่ใน กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money นะครับเวลาท่านผู้ชมเอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมนะครับไปเสียบที่ตู้กรุงไทยมันจะมีเมนูขึ้นมาว่า เช็คยอดคงเหลือท่านผู้ชมก็กดเมนูนั่นแหละนะครับถ้ามันมีเงินเหลือก็สามารถนำไปรูดซื้อสินค้าก็ได้ถ้ามันเต็มวงเงินจำนวนถ้วนนะครับ100 200 300ก็กดเป็นเงินสดได้เช่นเดียวกัน หลายท่านบอกว่าโอนได้แต่ผมยังไม่ได้สะดวกไปโอนนะครับคือไปลองครั้งหนึ่งแล้วมันโอนไม่สำเร็จเนื่องอาจจะเป็นเพราะว่าผมเลือกบัญชี ที่จะรับเนี่ยเลือกไม่ถูกนะครับบางท่านก็บอกว่าให้เลือกบัญชีกระแสรายวันบางท่านก็บอกว่าให้เลือกบัญชีอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเดี๋ยวผมว่างๆผมจะไปทำเพราะว่าบัตรของแม่ยายผมเนี่ยเหลือเงินคืนภาษีอยู่ประมาณ14 บาทเศษๆ จะลองโอนดูนะครับเดี๋ยวถ้าสะดวกวันไหนจะรีบไปทำเพราะว่าเงินในกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money ของบัตรสวัสดิการเก่าเนี่ยยังสามารถกดเป็นเงินสดหรือว่ารูดใช้ รูดซื้อสินค้าเนี่ยนะครับดำเนินการได้จนถึง 27 กันยายน 2566 นะครับนี่คือบัตรสวัสดิการรัฐเก่าแถมให้ ทีนี้ไปถึงเรื่องของ ประเด็นที่แอดมินได้โทรศัพท์ไปสอบถามเจ้าที่หน่วยงานภาครัฐโดยตรงนะครับทั้งศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้ง สำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับไปสอบถามเจ้าที่ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับค่าก๊าซเงินเพิ่มเบี้ยความพิการแล้วก็ในเรื่องของการเปลี่ยนรหัสนะครับ อันดับแรกเอาเงินค่าก๊าซหุงต้มก่อน มีท่านผู้ชมแจ้งผมเข้ามาว่าไปรูดซื้อค่าก๊าซหุงต้มทางร้านแจ้งว่ารูดได้แค่80 บาทวงเงินในบัตรมีแค่80 บาท นะครับผมก็ คือส่วนตัวเนี่ยเอาบัตรแม่ยายไปใช้แต่แถวนี้มันไม่มีร้านแก๊สที่เข้าร่วมนะมีร้านแก๊ส 4-5 ร้านแต่ไม่มีร้านไหนที่เข้าร่วมบัตรสวัสดิการนะครับ ก็เลยไม่รู้จะเอาข้อมูลอะไรมาฝากท่านผู้ชมก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถาม2หน่วยงานนะครับหน่วยงานแรกคือศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 021092345 กด 1 แล้วก็กด 8 นะครับติดต่อเจ้าหน้าที่กด 1 นี่เป็นบัตรใหม่กด 2 บัตรเก่า นะครับผมก็กด 1 ไปแล้วก็รอฟังเสียงโอเปอเรเตอร์บอกติดต่อเจ้าที่ก็กด 8 ก็ถือสายรอสักครู่ ถามเจ้าที่เลยครับว่าเงินค่าแก๊สทำไมยังได้แค่80 บาทในเมื่อครม.เมื่อวันที่ 14 มีนาคม อนุมัติเพิ่มตามที่กระทรวงพลังงานเสนออีก20 บาท เป็น100 บาทแต่กลายเป็นว่าประชาชนไปใช้สิทธิ์ทำไมได้แค่80เจ้าหน้าที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ตอบว่าวงเงินในบัตรยังได้แค่80สำหรับค่าก๊าซส่วนอีก20ข้อมูลยังไปไม่ถึงเจ้าหน้าที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ครับ ก็ทำให้ผมนึกถึงย้อนไปตอนปี 65 ครับท่านผู้ชมคงจำได้ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมเนี่ยค่าแก๊สเดิมเนี่ยมัน45 บาทต่อ3 เดือนใช่ไหมครับ แล้วกระทรวงพลังงานก็เสนอครม.เคาะเพิ่มให้อีก55 บาทต่อ3 เดือน ก็รวมเป็นเท่าไหร่ล่ะ 90ไหม ประมาณนั้นแหละ ผมจำตัวเลขไม่ได้แต่เอาเป็นว่ามันมีการเคาะเพิ่มยอด แล้วสุดท้ายเนี่ยมันใช้ในช่วงเดือน ช่วงเดือนตุลาคมต้นเดือนนะครับต้นเดือนตุลาคมมันใช้ไม่ได้ กว่ากระทรวงพลังงานจะประกาศออกมาคือเริ่มใช้เนี่ย25 ตุลาคม นะครับเริ่มใช้25 ตุลาคมเพราะฉะนั้นครั้งนี้ผมมองดูแล้วก็น่าจะเหมือนกัน แล้วผมก็ไม่รู้ว่าทั้งกระทรวงพลังงานทั้งกระทรวงการคลังทั้งครม.คือทำไมทำอะไรมันหลายขยักทำไมมันทำอะไรมันดูขยักขย่อนอ่ะ มันดูกุกกุกกักกักอ่ะคุณจะอนุมัติแล้วคุณบอกว่าเพิ่มให้อีก20 บาท แล้วโฆษกรัฐบาลก็แถลงข่าววันที่14 มีนาว่า เพิ่มให้อีก20 บาทเป็น100 บาทต่อคนต่อ3 เดือนเริ่ม1 เมษายนถึง30 มิถุนาแต่พอถึงเวลาใช้สิทธิ์จริงประชาชนไปใช้สิทธิ์เนี่ย มันไม่ได้ มันได้แค่80คือ80นี้ได้แน่ๆทุก3 เดือนทุก3 เดือนเข้ามาทิ้งทุก3 เดือนเข้ามาทิ้งแต่ไอ้ที่เพิ่มมาพิเศษเนี่ยคุณควรจะระบุวันเดือนปีชัดเจนว่าอ๋อ20 บาทครม.เคาะวันที่14 มีนานะแต่เงิน20 บาทจะเข้าบัตรเนี่ยวันที่เท่าไหร่คุณระบุมาแต่ไม่ใช่โฆษกรัฐบาลแถลงข่าวบอกว่าไอ้ที่เคาะมา20 บาทก็เริ่มตั้งแต่1 เมษายนสิ้นสุด30 มิถุนาใช้วันไหนก็ได้รวมเป็น100 บาทต่อคนต่อ3 เดือน มันก็เลยเกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน ผมโทรศัพท์ไปสอบถามเจ้าที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์คำตอบที่ได้คือได้แค่80ครับส่วนอีก20ก็ต้องรอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครม.เคาะแล้ว คลังจะว่ายังไงกรมบัญชีกลางจะว่ายังไงจะเติมเข้าบัตรเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวรออีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะต้องไปเช็คข่าวจากกระทรวงพลังงานด้วยว่าจะเริ่มวันที่เท่าไหร่แน่สำหรับอีก20 บาทของค่าแก๊สนะครับซึ่งปกติค่าแก๊สเนี่ยมันใช้ได้ครั้งเดียว นะครับรูดครั้งเดียวมันไม่สามารถแบ่งรูดได้1 ครั้ง2 ครั้ง3 ครั้งมันรูดได้ครั้งเดียวอยู่ที่เราจะเลือกไปรูดวันที่เท่าไหร่นะครับในเต็มวงเงินที่ได้มา เพราะฉะนั้นพอมันมีเงินเพิ่มพิเศษเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยมา2 หนละ นะครับ พอผมโทรไปถามที่เจ้าหน้าที่ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังบ้างเรื่องค่าแก๊ส เจ้าที่บอกว่าก็ได้ตามที่ครม.อนุมัติอ่ะ ผมก็บอกว่า ก็ครม.อนุมัติบอกว่าได้แต่โทรไปถามศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บอกมีแค่80 บาทสุดท้ายเจ้าที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังบอกว่างั้นก็ยึดตามที่ เจ้าหน้าที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์แจ้ง สรุปไอ้20 บาทยังไม่ได้ครับต้องรอความชัดเจนว่าจะได้วันที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะนำมารายงานให้ทราบต่อไปนั่นคือเรื่องค่าแก๊สร้านค้าก็หายากอยู่แล้วยังโอ้โหอะไรกันก็ไม่รู้นี่คือการทำงานของภาครัฐนะ ดีก็ต้องชมไม่ดีผมก็ต้องทักท้วงแบบนี้แหละ ต่อไปครับเงินเพิ่มเบี้ยความพิการมีหลายช่องนะครับมีหลายช่องรายงานกันไปแล้วว่าเงินเพิ่มเบี้ยความพิการเนี่ยจะเข้าบัญชีพร้อมเพย์วันที่22ของเดือนเมษายน ซึ่งตัวผมเองผมก็เบรกเอาไว้ว่าไอ้เรื่องวันที่เนี่ยมันยังไม่ชัดเจนว่าจะได้วันที่22แต่แน่นอนล่ะครับ ถ้ามันได้มันต้องเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันยังไม่มีความชัดเจนออกมาจากหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ความชัดเจนเดียวที่มีคือรัฐมนตรีคลังแถลงข่าวเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ นะครับ 28 กุมภาพันธ์วันนั้นรัฐมนตรีคลังแถลงข่าวแล้วได้พูดถึงเงินเพิ่มเบี้ยความพิการในบัตรสวัสดิการใหม่ด้วย แต่หลังจากนั้นทั้งกระทรวงการคลังทั้งกรมบัญชีกลางไม่มีหน่วยงานไหนพูดถึงเลย นะครับไม่มีหน่วยงานไหนพูดถึงเลยวันนี้โทรศัพท์ไปสอบถามเจ้าที่ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังว่า ไอ้200 บาทเนี่ยจะยังได้ไหม คำตอบจากเจ้าที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับก็คือ ได้ครับ แต่ จะโอนวันไหนจะจ่ายอย่างไร เพราะผู้พิการหลายคนนะผู้พิการอย่างแม่ยายผมเนี่ยอายุ 91 ป่วยติดเตียงเนี่ยมีบัตรประจำตัวผู้พิการเนี่ยท่านก็ไม่มีบัญชีธนาคารครับเพราะว่าเงินเบี้ยผู้สูงอายุก็เข้าบัญชีลูกสาวนะครับ ไม่มีบัญชีธนาคารก็ผูกบัญชีพร้อมเพย์ไม่ได้ จะไปเปิดบัญชีใหม่ก็จะหอบจะหิ้วกันไปก็ไม่มีรถยนต์ที่จะไปลำบากท่านก็นั่งไม่ได้ด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ต้องรออย่างเดียวเจ้าที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็บอกเหมือนกันว่าทั้งหมดต้องรอให้กระทรวงการคลังซึ่งเขาหารือกันมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ยังไม่ได้ข้อสรุปว่า จะจ่ายแบบไหนจ่ายยังไง อาจจะจ่ายเข้ากับ บัญชีของลูกหลานที่ดูแลเลยหรือเปล่า หรืออย่างไรคือมันยังไม่ได้ข้อสรุปครับสำหรับผู้พิการกลุ่มเปราะบางเนาะผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุที่ไม่มีบัญชีและผูกพร้อมเพย์ไม่ได้ นะครับแล้วผมก็ถามย้ำไปอีกว่าแล้วจะได้เงินวันที่22หรือเปล่าเจ้าที่ก็บอกว่าต้องรอครับ ความชัดเจนเนี่ยตอนนี้คือต้องรอให้กระทรวงการคลังออกมาประกาศว่าท้ายที่สุดแล้วเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ200 บาทจะได้ วันไหนได้วันที่เท่าไหร่ แล้วเจ้าหน้าที่ยังบอกอีกด้วยว่าถ้าไม่ทันเดือนเมษา สมมตินะครับไม่ทันเดือนเมษาเดือนเมษาไม่ได้ข้อสรุปเรื่องของเงินเพิ่มเบี้ยความพิการว่าจะจ่ายช่องทางไหน ก็จะไปจ่ายเอาเดือนต่อไปอาจจะเป็นพฤษภามิถุนาและมีการย้อนหลังให้ครับ มีการย้อนหลังให้ครับนี่คือข้อมูลจากเจ้าหน้าที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังล่าสุดวันนี้ประมาณสัก 15 นาฬิกาวันนี้ ผมโทรศัพท์ไปสอบถามมาแล้ว อีกกรณีหนึ่งครับเรื่องของการเปลี่ยนรหัส ผ่านเจ้าหน้าที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ให้ข้อมูลว่า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ที่เราใช้สิทธิ์การผ่านบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยยังไม่สามารถเปลี่ยนรหัสได้นะครับถ้าท่านอยากจะเปลี่ยนไม่ว่าจะกรณีท่านลืมจำไม่ได้ หรือทำบัตรหายหรือไปทำบัตรประชาชนมาใหม่ หรือแม้กระทั่งอยากจะเปลี่ยนนะว่าเอ๊ะอันเดิมมันดูง่ายไปตั้ง1 2 3 4 5 6 หรือเลขรหัสหลังบัตรประชาชน 6 หลักเนี่ย มันดูง่ายแล้วเสี่ยงอันตรายเกินไป แล้วท่านอยากจะเปลี่ยนเนี่ยนะครับเจ้าที่บอกว่ายังเปลี่ยนเองที่ตู้ ATM ไม่ได้ ต้องไปที่ธนาคารกรุงไทยออมสินธกสเท่านั้นนะครับในช่วงนี้อ่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารทั้งหมดเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งใหม่และเก่าในประเด็นที่ยังเข้าใจกันไม่ตรงซะทีเดียวนะครับแอดมินก็ไปสรุปแล้วก็หาข้อมูลมาเพิ่มเติมให้ท้ายที่สุดนี้อำนวยพรให้ทุกท่านเหมือนเช่นเคยครับปลอดโรคปลอดภัยรวยๆเฮงๆโดยทั่วหน้าพบกันใหม่โอกาสหน้ากับ Anews Time ข่าวสารดีๆเพื่อประชาชน พบกันที่นี่แน่นอนสวัสดีครับ